ดีใจฮะ
ดีใจใหญ่เลยว่างั้น
<laughs>
ดีใจมาก พักให้ดีใจใหญ่เลย
เออดีใจมาก <laughs> เออ
ใจมากเลย ไอ้น้ำเขาก็มีไปเลย
อืม
น้อยสิไป
เออ
เดี๋ยวยายเก็บยายเตียวยายกวาดก็จะมานอนสักเนี่ยนอนเนี่ยไอ้นะ
น่า
ก็จะนอนก็บ่
โทรหายายก่อน
นอนมานอนมาหัวไอ้เนาะเขาเก็บไว้นี่ก่อนเนี่ย
<laughs> เออ โอ้เก็บของรอเนาะ
บางครั้ง บางครั้งเตี่ยเปิ้นมา ไก่ไปพุ่นก็วัดไก่มันจะมีคนอยู่ไอ้เนาะ
ครับ
นอนนี่นอนนี่เลยนอนมานอนโมเกลไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนโอ้โหจีมันดีใจ
<laughs> เออ <laughs>
ดีใจใหญ่เลย
ดีใจใหญ่เลยพระอาจารย์เจ้าอาวาสนะครับ วันนี้ ก็ให้ดูครับ คุณแม่ที่มาช่วย ทำความสะอาดเก็บกวาดล้อหลวงตารู้ข่าวนะครับ ก็ดีใจนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย พระอาจารย์เจ้าอาวาสดีใจมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราเราจะไปดู ความสวยงามของ โบสถ์กันนะครับ ข้างในผมเข้าไปดูแล้วได้กราบแล้วนะครับท่านผู้ชม พระประธานพระประธานที่วัดหม้อแกงทองนี้ สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก เนี่ยแล้วก็ดูสิครับสิ่งต่างๆที่ประดิษฐ์ประดอยฝีมือ นะครับ ก็สวยงาม สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ท่านพระอาจารย์ เจ้าอาวาสอยู่ที่นี่ท่าน พรรษายี่สิบ ยี่สิบสองครับพรรษายี่สิบสอง ก็ จะให้ดูว่า พระอาจารย์ท่านก็ดีใจที่ต้อนรับได้มีโอกาสได้ <laughs> ได้ รับหลวงตาบุญชื่นท่านธุดงค์มานะครับ ก็ได้ดีใจขอนมัสการพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะถามพระอาจารย์นิดนึงครับ
ก็
เป็นยังไงบ้างครับถ้ารู้ยืนยันแน่นอนว่าหลวงตาท่านจะมาพักจำวัดที่นี่ดีใจเนาะครับ
ดีใจ ดี ดีใจกับชาวบ้านด้วยทางวัดก็เป็นถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลด้วยที่หลวงตาท่านได้มาพักที่นี่
ครับผม ครับสา สาธุอนุโมทนาสาธุกับพระอาจารย์ครับ กับญาติธรรมพี่น้องก็พระอาจารย์สะดวกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะพา ท่านผู้ชมไปดูนะครับ ด้านในนะว่าสวยงามจริงไหม เนี่ยเมื่อกี้ก็มีเสียงสัญญาณโทรศัพท์เข้ามานะครับ สอบถาม มาแน่นอนไหมนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆนะครับ อันนี้เป็นพระรูปหินหยกนะครับ เป็นหยกนะครับ แล้วก็แต่ผม เห็นพระประธานนะครับ แล้วก็พระรูปอีกสอง อ่า สองรูปนะครับ สวยงามละเอียดอ่อน สวยงามละเอียดอ่อนครับ ฝีมือละเอียดอ่อน คือทรงสวยทุกอย่างสวยงามอ่อนช้อย ไปหมดเลยนะครับ อันนี้พระประธานด้านบนนะครับ นี่รูปทั้งซ้ายมือนะครับ แล้วก็ด้านขวามือนะครับ นี่อันนี้ พระหยก สามกษัตริย์นะครับ ให้ทุกท่านให้ทุกท่านได้ชมกัน งามระยิบระยับ สวยงามนะครับ ตั้งตรงนี้ แท่นค่อนข้างจะหนักนะครับ อันนี้เป็นสองชั้น สามกษัตริย์จะเห็นหยกนะครับ มีสามสีนะครับ มีสามสี บอกไม่ถูกเหมือนกัน ผมอาจจะ เขาเรียกอะไร สีผมจะไม่ค่อยถนัดนะ มีมีพระอาจารย์มาพอดีครับ
ชื่อพระนาม
ชื่อพระนาม
ชื่อพระนาม ที่ญาติโยมมาถวายคือพระพุทธขุนศรีอินทราทิต
อ๋อ
และพระนามลำลองก็คือพระแก้วสมบูรณ์
พระพุทธคุณศรีอินทราทิต พระแก้วสมบูรณ์นะครับ
พระแก้วสมบูรณ์
อืม
ประดิษฐานที่วัดหม้อแกงทองแห่งนี้
ครับ อันนี้เรียกหยกอะไรครับพระอาจารย์
เป็นหยกจากเมืองนอกชื่อยากเหมือนกันพระอาจารย์ยังจำไม่ได้เลยว่าชื่อหยกอะไรนะ
อืม
เป็นหยกสามสี
หยกสามสี
เนื้อจะเย็น
อืม ขออนุญาตจับได้ไหมครับอาจารย์
จำได้จำได้นี่เนื้อเย็นเนื้อองค์พระเนื้อ
โอ้โหเย็น เย็น
พูดกัน
เย็นครับ เย็น อืม อ่า ต้องดูดูใกล้ๆนะครับ ดูใกล้จะสวยงาม อ่า เห็นว่าอย่างนี้จะซี อ่า ด้านข้างจะเห็นชัดแล้วครับ องค์ใหญ่นะครับ เนี่ย ฝีมือแกะนะครับ จากหยกนะครับ สวยงาม ถ้าเราถ่ายด้านตรงอาจจะ พื้นหลังนะครับ แบ็กกราวด์มันจะอีกอีกแบบมันจะไม่ค่อยมองเพราะเป็นสามกษัตริย์ด้วย ถ้ามองมิตินี่นะครับ มิตินี้จะเห็นชัดเจนเลยนะครับ เห็นไหม สวยงามครับ สาธุนะครับ สาธุ ก็ไม่มากับหลวงตาก็ไม่ได้มีโอกาสได้เห็นนะครับ เราไม่ได้มีโอกาสได้กราบไหว้ด้วยนะครับ